กลับเข้าสู่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าอยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับนี่เป็นชั้น 8 ของโรงแรมแห่งนี้ ชมการป้องกันแชมป์ WBA PABA 112 ปอนด์ครั้งที่ 4 ของ Yodmongkol ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับซึ่งเป็นแชมป์ชาวมวกเหล็กสระบุรี ผู้ท้าชิงนั้นจากอินโดนีเซียครับอิคาลโทบิดันเริ่มแล้วครับ
ห่างกัน10 ปีนะครับคู่นี้เรานั้น24จากมวกเหล็กสระบุรีนะครับ เจ้ากิ๊กนะครับสิริชัยไทยเย็นเป็นมวยขวา น้ำเงินนั้น34จากอินโดนีเซีย12น็อก8นะครับ สถิติของเขา
ครับ กราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับคุณเอกรัตน์หลีเสน คุณรุ่งโรจน์ขันชลีผู้ในการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ ขอบพระคุณบริษัท โตโยต้าพิธานพาณิชย์จำกัดและบริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด
มาดูบนเวทีนะครับป้องกันอีกครั้งหนึ่งของ Yodmongkol ซีพีเฟรชมาร์ท รายนี้แกร่งทั่วแผ่น แล้วก็ช่วงคือหลังๆนี่ตั้งแต่ออกสตาร์ทมาแล้วนี่ไม่แพ้ใครเลย
ครับ
เป็นมวยน่าติดตามมากๆเลยนะครับเด็กคนนี้นี่อายุน้อยแล้วก็หน้าหลังนี่ต่อยดีหมดนะครับมาชกกับอินโดนีเซียรายนี้
ของเรานี่เป้าหมายครับอยู่ที่ซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นครับเจ้าของแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของสมาคมโลก WBA ครับเจ้าคาซึโตะอิโอกะ ปัจจุบันเรารั้งตำแหน่งรองแชมป์โลกอันดับ2นะครับในอดีตนี่เราเป็นรองแชมป์โลกอันดับ1แล้วก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลด้วยแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับไปพลาดท่านะครับไปล้มแชมป์แล้วพลาดท่าแพ้ให้กับนักชกชาวอาร์เจนตินาโดยเราสามารถได้นับก่อนด้วยแต่ว่าไปพลาดนิดเดียวเองก็ไม่เป็นไรครับมีโอกาสมาทวงบัลลังก์ทวงความยิ่งใหญ่กันใหม่ครับสำหรับเจ้ากิ๊ก Yodmongkol ซีพีเฟรชมาร์ทซึ่งปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยทองสุขนะครับของท่านดร.พรชัยอรัญญกานนท์ครับปริญญาตรีสาขา วิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับมีอาจารย์วันวิมลชัยกิจก็ให้การสนับสนุนนักศึกษาคนนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยทองสุขแล้วก็ประเทศชาติด้วยสำหรับเจ้ากิ๊ก Yodmongkol ซีพีเฟรชมาร์ท
ก็เป็นหนังตัวอย่างที่ดีนะครับคุณสุทธิพงศ์คุณชัยทัศน์ครับเรียนไปด้วยชกมวยไปด้วยนะครับ
ครับถึ งแม้ว่าจะเป็น ครับ
อายุยังน้อยวัยแค่24ยังพอมีโอกาสครับวันนี้อาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์มาเป็นสักขีพยานหรือว่า supervisor ครับ ปลายยกโอ้โห เดี๋ยวดู
ชมผลงานในยกที่1นะครับ ยอดมงคลป้องกันแชมป์112 ปอนด์ครั้งที่ 4 กับอิคานโทปิดันนักชกจากอินโดนีเซียนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์5ดาวไทยประกันชีวิตและคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า
มาลุ้นกันยก2นะครับวันนี้ทั้งโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์นะครับไก่ย่าง5ดาวพร้อมทั้งนมสดเมจิแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะครับ
ครับสำหรับวัน
โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังด้วยครับ
โปรแกรมใหญ่ของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นกับช่อง 7 นะครับถ่ายทอดสด 2 ชั่วโมงครึ่งอีกครั้งนะครับพุธที่ 29 มิถุนายนอีกไม่กี่วันนะครับที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเป็นโครงการจังหวัดขอนแก่นร่วมกับ CPF จัดศึก CP เพลสมาร์ทเขย่าบัลลังก์โลก รายการใหญ่นี้ดูนะครับ น็อกเอาท์ แชมป์ชนแชมป์กับแชมป์ชาวนิคารากัว
เป็นคู่ที่แฟนๆอยากดูนะครับระหว่างน้องเอาแต่ว่าบนเวทีลุ้นเจ้ากิ๊กก่อนครับทางด้านของยอดมงคล
ครับ ในอดีตก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลเช่นเดียวกันนะครับเจ้ากิ๊กก็ถือว่าในรุ่นนี้ครับมีนักชกชาวไทยนี่
ครับ
ขั้วความหวังอยู่หลายคนครับเบอร์หนึ่งแชมป์เฉพาะกาลปัจจุบันก็คือเจ้าสแตมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังรวมถึงคนนี้แหละครับรองแชมป์โลกอันดับ2ก็ถือว่านักชกชาวญี่ปุ่นครับแชมป์ใหญ่ของสมาคมมวยโลก WBA ไม่น่าจะรอดนักชกจากประเทศไทยไปได้
มาดูนะครับว่าโทบิดาวนะครับจากอินโดโอ้โห
โอ้ย แม่
โดนเต็มเต็มเลยนะครับ มารางวัลเนี่ยรับไปแล้วนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทองคำไป10 บาทแล้ว
เมื่อสักครู่นั้นโดนอัปคัตนะครับแต่ว่าโดนไม่ถึงขนาด 100% นะครับ ประมาณสัก 60%
ก็เดี๋ยวลุ้นครับว่าจะเป็นหนังชีวิตหรือว่าหนังสั้นนะครับจบจากคู่นี้แฟนๆอย่าพลาดนะครับรอบชิงชนะเลิศถูกคู่เลยครับ ฉมวกทองกับเดชฤทธิ์ นครศรีธรรมราชกับขอนแก่นครับแต่ว่าวันนี้มาปักหลักอยู่ที่ประตูเมืองเศรษฐกิจทางภาคใต้หาดใหญ่สงขลาครับ สนามหน้าที่ขอนแก่นอีกเช่นเดียวกันนะครับสนามที่3
ปลายยกและปลายยกเป็นฝ่ายไล่ต่อยตลอดยอดมงคลจะ
ปลายยกฮะ
ยก
เก็บให้อยู่ไม่โอ้ยขวาหมัดนี้ใช้ได้ปลายยกและหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมา
ชมผลงานในยกที่2นะครับ การป้องกันแชมป์ครั้งที่4ของ ยอดมงคล CP Fresh Mart นะครับ ขึ้นยก3แล้วนะครับ ก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดครับผลิตภัณฑ์5ดาวไทยประกันชีวิต บริษัทไทยเสียงยนต์การเกษตรจำกัดอดเกี่ยวนวดข้าวไทยเสียงยนต์การเกษตร บริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดน้ำมันตรามาวินอาไปเช่9เหรียญ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวีระผู้ชงครับ ผู้ผลิตทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซิเดียวไดฟิลีนเป็นด้า500โฟมล้างหน้าพรีมโนบุขอบคุณครับ
ลุ้นกันต่อนะครับเรื่องของกำปั้นล้วนๆครับคู่นี้ ไม่มีแข้งไม่มีเข่าไม่มีศอกครับ พักไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับถ้าไม่มีนับมีน็อกเดี๋ยวได้ดูกันต่อครับรอบชิงชนะเลิศ รอบโตโยต้ามาราธอนขวาบวกเข้าไป
โอ้ ครับแหมสดสดกับเก่านะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับโดยท่านประธานที่ปรึกษาครับท่านพลเอกวันชัยนินเขียวท่านที่ปรึกษาครับท่านพลโทอนันต์โอ้โห
โอ้ แม่ทำท่าจะย่อหน้าคุณฤทธิพงศ์ครับโอ
เมาเลยครับ เมาเลย
โอ้โห
้ยยังเมายังซึมอยู่เลยครับ
เรียกว่าตอนนี้ลูกติดตาอ้าวฟันยางอ้าวโอ้โห
กรรมการว่าไง
ไปไม่ไปไปไม่ไป
ยังเมาอยู่ครับ
ไม่ไหวครับโอ้ลูกนั้นเต็มเต็มเลยครับ
กองเลยอ่ะ
โดนหน้าผู้บรรยายเนี่ยค้รับ
โอ โหดังโชะเลยครับ แม่ยืนหล่อเลยครับ Yodmongkol ซีพีเฟสมาร์ท ดูท่าดูมาดครับทิ่มขวาเข้าไปทีเดียว โอ้โห
เดี๋ยว เราจะกลับมาชมนะครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่แต่ก็ถือว่าเด็ดขาดนะครับ
แม่เป็นใครใครก็ซึมแล้วครับลูกนั้นพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เป็นหมัดเด็ดนะครับหมัดเด็ดจริงๆ กลับเข้า มาชมภาพช้าดูครับแยบซ้าย1 2 3แล้วต่อยนะครับ หน้าผู้บรรยายเลยครับ ดูนะครับดูหมัดของยอดมงคลนะครับ นี่เป็นภาพช้าก่อนที่จะ เป็นช็อตเนี่ยครับอัปเปอร์คัตก่อนนะครับ ต่อยจากข้างล่างขึ้นมาแล้วขวาตรงครับ ดูนะครับ ชัดๆ ดูนะครับหมัดที่โดนนะครับ ตาค้างเลยเลยครับผู้ท้าชิงอีคานโทพิดัน หมัดเนี่ยครับโดนเต็มๆเลยครับเกือบล้มครับ ดูนะครับปั้ง เกือบหลับกลางอากาศครับเมาแล้วครับอาการเมาเลยครับแยบซ้ายและขวาตรงนะครับโดนเต็มๆหน้าผู้บรรยายนี่แหละครับแต่คนที่ตกใจมากก็คือยอดมงคลเลยครับ ต่อยจนผู้ท้าชิงเกือบจะน็อกแต่ตัวเองตกก็จะแย่เลยครับ แปลกแปลกครับ แปลกจริงๆ <laughs> อาเชิญฮะคุณสมิงขาว
ท่านผู้ชมที่เคารพครับต้องยอมรับว่าน้ำหนักหมัดนี่ทั้งหมัดหน้าหมัดหลังนะครับวันนี้ป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่ง ยอดมงคลนะครับ CP เฟสมาร์ทนี่นะครับป้องกันแชมป์ของ WBA PABA ในรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ไว้ได้อย่างงดงามจริงๆเลยทีเดียวในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาคุณเอกรัตน์นะครับหลีเสน แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคุณรุ่งโรจน์นะครับขันชลีวันนี้ก็ช่วยกันชูมือเลยทีเดียวนี่ทั้งรองผู้ว่า ท่านเอกรัตน์นะครับหลีเสนพร้อมทั้งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคุณรุ่งโรจน์ขันชาลีนี่เลยครับนักมวยรายนี้น่าติดตามมากเลยนักมวยอินโดนีเซียรายนี้ที่ต่อยไปแล้วนี่ทำท่าจะแย่เลยทีเดียวนะครับ ทำท่าจะแย่ เรียกว่าง่วงตั้งแต่ยืนแล้วว่างั้นเถอะในโอกาสนี้นะครับรับ ป้ายก่อน เอาชูมือก่อนแล้วเดี๋ยวรับป้ายเลยครับ อ้าว เชิญเลยครับคุณอ้าวชูมือเรียบร้อยแล้วมาแกก็ตกใจเหมือนกันนะยอดมงคลทำไมน็อกเร็วขนาดนี้อ้าว